เบื้องต้นนะครับก็คือทางคุณจินตนานะครับเป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้าและเครื่องหมายบริการนะครับคำว่า Buddy นะครับเนื่องจากว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้าประเภทโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับยี่ห้อ Buddy Phone นะครับก็เราก็ได้จดทะเบียนเครื่องหมายการค้าอย่างถูกต้องนะครับเพื่อจำหน่ายนะครับแล้วก็จำหน่ายมาแพร่หลายเป็นเวลานานนะครับ รวมถึงปัจจุบันเราได้รับเครื่องหมายการค้าจากทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาเรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในด้านของการขายโทรศัพท์นะครับก็คือเป็นสินค้าจำพวกที่เก้านะครับแล้วก็ในด้านของการบริการนะครับด้านการค้าเปิดร้านค้าขายโทรศัพท์จำพวกสามสิบห้านะครับปัจจุบันได้รับเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องเกิดขึ้นอยู่ว่ามีบริษัทยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับได้ดำเนินการฟ้องร้องนะครับเพื่อขอเครื่องหมายการค้านะครับหรือเรียกว่าแบรนด์เนี่ย ของ Buddy Phone เนี่ยกลับไปเป็นของตัวเองโดยอ้างว่ามีสิทธิ์ดีกว่า ฝั่งคุณจินตนาและก็บริษัท Buddy Phone นะครับตอนนี้เราวันนี้เรามายื่นคำให้การเพื่อต่อสู้คดีนะครับซึ่งเบื้องต้นผมก็มองว่าทางเราได้รับความเสียหายแล้ว นะครับทางลูกสาวก็เลยเห็นว่าคุณแม่เสียหายแล้วก็อยากจะ มาแจ้งแจ้งพี่นักข่าวว่าเรื่องต่างๆมันเป็นยังไงนะครับคราวนี้ปัจจุบันนะครับบริษัทดังกล่าวเนี่ยทำการเปิดนะครับเปิด เขาเรียกว่าให้ผู้อื่นเนี่ยใช้ชื่อคำว่า Buddy ทั่วประเทศนะครับมีการใช้แพร่หลายทั่วประเทศซึ่งทางทีมกฎหมายของเรานะครับแล้วก็ทางคุณจินตนารวมถึงบริษัท Buddy Phone นะครับจะได้ดำเนินการนะครับหนึ่งก็คือระงับการใช้ชื่อของเรานะครับและสองฟ้องดำเนินการนะครับทั้งทางแพ่งทางอาญาถ้าเราดูว่าเข้าได้ทุกช่องทางไหนเราก็ดำเนินการตามนั้นเลยนะครับ มูลค่าความเสียหายทั้งหมด ประมาณเท่าที่เราดูกันก็คือเกินกว่าพันล้านบาทขึ้นไปนะครับอาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทนะครับความเสียหายที่เกิดขึ้น เราก็อยากจะ วิงวอนนะครับร้องขอให้ทางบริษัทดังกล่าวเนี่ยเข้ามาเจรจาพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันว่าเราจะดำเนินการเนี่ยไปในทางทิศทางไหน นะครับเพราะว่าปัจจุบันบริษัทเองก็ได้รับความเสียหายในฐานะคนที่เป็นเจ้าของเครื่องหมายการค้า Buddy นะครับก็อยากจะให้เข้ามาพูดคุยซึ่งถ้าไม่พูดคุยแล้วเนี่ยเราจะได้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ทางตัวแทนของทางคุณจินตนาได้กล่าวต่อนะครับ โอเค
ก็ หนูคิดว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ควรมีเรื่องธรรมาภิบาลนะคะ เพราะว่า
ครับ
คืออะไรที่ไม่ใช่ของตัวเองก็ ควรจะรู้สิทธิ์ของตัวเองอะค่ะ
ครับ ประมาณนี้นะครับก็ รู้สึกได้รับความเสียหายแล้วคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับ
คุณแม่มีอาการเครียดค่ะแต่ก็เขาเกรงแต่เขาไม่กลัวนะคะ
มีความเครียด ครับ
แล้วก็เพราะว่าอะไรที่เราไม่ได้ทำผิดก็คือเราก็ไม่ได้กลัว
โอเคครับ
ลูกค้าลูกค้าเสียความเชื่อมั่นไปนะคะหลังจากที่มีการอ่า สับสนไหมอะไรอย่างเงี้ย
โอเคก็มีสอบถามเข้ามาบ้างนะครับว่า เรื่องราวต่างๆเป็นยังไงนะครับเราก็ได้รับผลกระทบพอสมควรนะครับยอดขายก็ ก็เริ่มลดลงนะครับ
เออ Buddy นี่อยู่มานานแค่ไหน
อยู่มานานแล้วค่ะอยู่แล้วชื่อบริษัทก็เป็นชื่อ Buddy เป็นตัวโทรศัพท์เองคือเครื่องเป็นชื่อ Buddy หมดเลยค่ะ
ครับ
เราเราบริษัทฝั่งเขาเขามาใช้ได้ยังไงที่มาที่ไป
ตรงนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าคือคำว่า Buddy นะครับถ้าถามพี่ๆนักข่าวทุกคนมันเป็นคำที่ทุกคนพูดกันทั่วไปแล้วนะครับอาจจะหลายสิบปีมาแล้วว่าคำว่า Buddy มันก็แปลว่าคู่หูเพื่อนร่วมทางหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งมันก็เป็นคำที่ทุกคนไม่ได้คิดกันขึ้นมาใหม่มันมีคำที่มันมีมาอยู่แล้วแต่เราเป็นคนที่จดเครื่องหมายการค้าแล้วจดได้นะครับเราเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องเพราะฉะนั้นผมมองว่าในจุดเนี้ยที่ทำให้เราได้รับความเสียหายนะครับคือใครเบื้องต้นอ่ะใครก็จดได้ถ้าจะไปจดแต่เราเป็นคนจดก่อนและคำนี้คำว่า Buddy เป็นคำที่ ไม่ได้คือคือเป็นคำที่ทางเขาก็ไม่ได้คิดขึ้นมาใหม่ผมพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับส่วนเราได้เป็นเจ้าของแล้วก็ ควรจะให้สิทธิ์เราแล้วก็มาเจรจากันเถอะว่าจะดำเนินการยังไงต่อนะครับ
แล้วทางเขาไม่ติดต่อมาเจรจาหรือว่า
ถ้าไม่ติดต่อมาใช่ไหมครับเราก็ดำเนินการฟ้องร้องคดีต่อเลยนะครับ
เขาเขามีติดต่อมาค่ะเขามีติดต่อมา
เอามีติดต่อมา
ใช่ค่ะมีส่งจดหมายมาส่งอีเมลมา แต่ว่าเป็นในทางที่
ส่งมาประเภทไหนครับ
ในทางไหน
ทางที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่า
มีทาง
ว่ายังไงพอจะเล่าได้ไหมคะคือที่เขาส่งมา
ก็มีในทางที่แบบว่า เซ็นให้นะ อะไรประมาณนี้ค่ะเซ็น
อืม
ขอให้เรายกให้ใช่
ให้เลยให้ยกให้เลย
เหมือนมาบังคับให้เรายินยอมอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไหมครับอ่าขอให้เรายกให้ นะครับ แล้วก็อย่างอย่างปัจจุบันในฟ้องนี้นะครับผมยังพูดไม่หมดนอกจากการขอยกเลิกในส่วนของให้เรายกเลิกการใช้ชื่อ Buddy นะครับ ทางบริษัทดังกล่าวขอให้เรายกเลิกใช้ชื่อบริษัท Buddy Phone Sale and Service ซึ่งถามว่ามันเกินกว่า เกินกว่าที่ขอบของกฎหมายกำหนดหรือไม่นะครับเพราะว่าชื่อของเราตั้งขึ้นมาแล้วนะครับมีการจำหน่ายแล้วมีการขายสินค้าไปหลายแสนเครื่องเลยนะครับมูลค่าก็ ที่เราขายของได้เนี่ยเกือบร้อยล้านเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราได้รับความเสียหายเราไม่ได้จดบริษัทขึ้นมาเพื่อทำเล่นๆหรือทำเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะครับเราทำมาเพื่อที่จะค้าขายจริงๆนะครับก็อยากให้เข้าใจในส่วนนี้ด้วย
แล้ว แล้วบริษัท Buddy ได้ตอบเขาไปว่ายังไงบ้าง หรือว่าไม่ได้ตอบ
ไม่ได้ตอบค่ะเพราะว่าคือ
เออ โอเค
คือเขาส่งจดหมายมา ให้ยกให้อ่ะค่ะ
ครับ
คือก็ไม่รู้จะให้ตอบไปว่าอะไร
โอเค ผมอธิบายเพิ่ม
แต่จุดยืนของเราคือ
ไม่ได้ส่งไม่ได้ส่งทีมทนายมามามาทางเราแต่คือเป็นจดหมายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ผมเล่าเพิ่มเติมนะครับก็คือมีทาง ทีมทนายที่เข้ามาคุยเบื้องต้นนะครับแต่ก็ขอคืนให้เพียงแค่ค่าจดทะเบียนไม่กี่พันบาทนะครับแล้วก็ให้โอนสิทธิ์ให้นะครับแล้วก็ขอให้เราระงับการใช้ซึ่งเบื้องต้นเนี่ยก่อนหน้านั้นเราเคยตอบว่าเราเราไม่ขอโอนให้นะครับแล้วเราก็ไม่ขอระงับการใช้เพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าปัจจุบันหลังจากที่ส่งมาฉบับหลังที่น้องบอกก็คือเราไม่ได้ตอบกลับแล้วนะครับ
แล้วแล้วจุดยืนของ Buddy คือยังไงคะคือไม่โอนให้ไม่ขายไม่อะไร
เข้ามาเจรจาดีกว่าค่ะว่าเข้ามาเจรจาดีกว่า
ครับ ครับ
เข้ามาคุยกันก่อนใช่ไหม
เข้ามาคุยกันก่อนว่า คุณต้องการแบบไหนนะครับแต่ว่าเบื้องต้นถ้าถ้าไม่เข้ามาเราก็ต้องทำตามสิทธิ์ของเราอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เราจะดำเนินการอย่างไรบ้าง
หลังจากนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราอาจจะรอเวลาสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับถ้ามีการเข้ามาเจรจาเราก็จะได้พูดคุยกันว่าเราจะ หาทิศทางร่วมกันไปในทิศทางไหนนะครับถ้าเข้ามานะครับแต่ถ้าไม่เข้ามาอาจจะสักสิบห้าวันเดือนหนึ่งหลังจากนี้เราจะดำเนินการฟ้องคดีนะครับในส่วนบริษัทที่เหลือ
ถ้าเขาขอซื้อลิขสิทธิ์ชื่อต่ออะไรอย่างนี้ล่ะคะ
ก็ยินดีเจรจานะครับยินดียินดีครับ
เรายากไหมคะเพราะว่าเขาเองก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่แล้วเราเองแบบต้องมาต่อสู้กับเขา
อ่าต้องถามทางน้องเลยครับกลัวไหม
ไม่กลัวค่ะยังไงยังไงก็ไม่กลัว กลัวอยู่แล้วเพราะว่าพวกหนูไม่ได้ทำอะไรผิดอะค่ะแล้วก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมแล้วก็ได้มาแล้วโดยชอบธรรมได้ก่อนที่เขาจะมีประเด็นอะไรอย่างนี้ด้วย
เขามีแนวทางที่จะหาทางออกร่วมกับเขายังไง
ก็เราแค่รอให้เขาลองติดต่อมานะครับว่าทางบริษัทเขาเนี่ยมีความเห็นยังไงนะครับเพราะว่าเบื้องต้นไม่เคยมีผู้บริหารระดับสูงเข้ามาคุยนะครับส่งเป็นเพียงทีมฝ่ายกฎหมายหรือใครเข้ามาคุยดังนั้นมันเลยเจรจากันยังไม่ได้นะครับ
อันนี้อันนี้เกิดขึ้นนานยัง
อ่าถ้า
ประมาณกี่ปีนะ
ถ้าเรื่องเรื่องจดหมายที่เขาส่งมาตอนแรกๆใช่ไหมคะประมาณสองสามปีแล้วค่ะแต่เรื่องล่าสุดเนี่ยคือเมื่อเดือนที่แล้วไหมคะเดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
อ่าประมาณเดือนสองเดือนที่แล้วที่มีฟ้องเข้ามานะครับวันนี้เราก็มายื่นคำให้การต่อสู้คดีนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าเราค้าขายจริงเราทำแบรนด์ Buddy Phone ขึ้นมาจริงๆนะครับแล้วก็สินค้าโทรศัพท์ของเราคำว่า Buddy Phone ถ้าไป search ใน Google ก็เจอเลยนะครับว่าเราเราทำธุรกิจเราทำตลาดด้านนี้จริงนะครับ
แปลว่าทางเขาเขาก็ขายเขาก็จำหน่ายในทางของเขาอยู่แล้ว
เบื้องต้นเนี่ยผมไม่เคยเห็นโทรศัพท์ยี่ห้อ Buddy นะครับไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็ไม่เคยเห็นเขาใช้ แบรนด์ Buddy ขึ้นมาใน สื่อที่ไหนเลยนะครับครับ
แต่ว่าเขาก็
เขาจะมาเคลมได้ยังไงอะ
ตรงนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เขาจะชอบชื่อนี้อะไร
อาจจะใช่ครับ เบื้องต้นเราไม่ได้มีแค่ชื่อ Buddy เรามีชื่อ Mate ซึ่งเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเจตนาก็คือความเป็นคู่หรือเป็นเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์นะครับแบรนด์ Mate ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เราทำขึ้นมา Mate ก็คือเป็นคู่กันก็โทรหากันโทรศัพท์เพราะฉะนั้นมันมันมีความคล้องจองกันในการหาชื่อของเราอยู่แล้วนะครับ
ก็คือเขาเขาอยากได้ทั้งสองอัน
อันเดียวครับ
เขาได้แค่เดียวค่ะ
ใช่ครับ
คือ Buddy
ครับ Buddy
ให้ฝากความเชื่อมั่นใน Buddy กับลูกค้าค่ะ
อ่ะเชิญเลยครับ เจ้าของแบรนด์
คือก็ยังเชื่อมั่นนะคะเชื่อมั่นในบริษัทตัวเองว่าทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างค่ะ แล้วก็อยากให้เขาเข้ามาคุยอะค่ะเข้ามาเจอมาเจรจากันดีกว่าดีกว่าไปถึงศาลถึงอะไรเงี้ย
ครับแล้วก็ฝากถึงลูกค้านะครับว่า Buddy Phone ยังคงขายต่อเพราะว่าเราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เจ้าของเครื่องหมายการค้าที่ถูกต้องนะครับเราก็ดำเนินธุรกิจโดยถูกต้องตอนนี้มีทั้งโทรศัพท์มือถือนะครับสมาร์ทวอชนะครับแล้วก็มีเดี๋ยวจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆตามขึ้นมาด้วยนะครับ
แบรนด์ Buddy ยังอยู่
ครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับ